ชาสายเสกวันที่ 8 วันนี้ เรา ไม่กล้าขอคุณก็ไม่กล้าได้ ไม่กล้าขอคุณก็ไม่กล้าได้ มันคืออย่างไร ในการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือ Law of Universe ในภาษาอังกฤษที่เขาจะบอกว่า ขอเชื่อรับ ขอเชื่อรับนี้ ก็คือการคิด คิดว่าคุณปรารถนาอะไร คิดใหญ่นะคะ ต้องคิดใหญ่เท่านั้น เพราะว่าจักรวาลไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่อันไหนมันมาก่อน แต่ให้เรารู้ไปเลยว่าเราปรารถนาอะไร เงินเท่าไหร่ บ้านหรือรถหรือธุรกิจการงานของคุณคือคิดให้ได้บันแล้วระบุเวลาของคุณว่าภายในเดือนนี้ภายใน 5 ปี หรือภายใน 2 ปี หรือจำนวนกี่ปี สมมุติอย่างครูสิตา เขาจะบอกว่า ขอเงิน100 ล้านภายใน 1 ปี แต่ครูได้ 7 เดือน ก็ครูได้100 ล้าน พวกเราก็เลยทำตามครูบอกว่า100 ล้านจำนวนระบุเวลาให้กับจักรวาล ปีนี้ หรือ 2 ปี พี่วีตั้ง100 ล้าน ในเวลา 2 ปี แต่คุณรู้ไหมคะ ในเวลา 2 ปีนี้มันจะมีการหักลบถดถอนถ้าเกิดคุณไม่เชื่อ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่ออย่างเต็มที่คุณอาจได้แค่ 1 ปีหรือ 6 เดือนหรือ 7 เดือน อยู่ที่ความเชื่อของคุณ ฉะนั้นคุณจะต้องขอแล้วก็ระบุเวลา แล้วก็เชื่อมันไปเลยว่าคุณได้แน่นอนจักรวาลอยู่เคียงข้างคู่ รอบข้างตัวเราและ เราก็สวมกันเป็นมีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการออกมาแบ่งปัน และมีความสุขในการทำอาชีพของคุณ เชื่อไปเลยว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอน แต่คุณจะต้องทำอาชีพหรือการงานหรือทำอะไรให้มันสอดคล้องกับงานของคุณกับเป้าหมายของคุณว่าคุณปรารถนาเท่านี้แล้วคุณได้เท่าไหร่ คุณสามารถสร้างรายได้ให้มันเกิดขึ้นเท่าไหร่ ไม่ใช่คุณขอ100 ล้าน ลอตเตอรี่ก็ไม่ไปซื้อ นั่งขออย่างเดียวไม่ใช่นะคะ เมื่อคุณขอแล้วคุณอยากจะซื้อลอตเตอรี่ คุณก็ต้องไปซื้อ หรือคุณอยากจะ มีอาชีพที่มันสามารถสร้างเงินให้คุณได้จำนวน มากกว่าที่คุณไม่ใช่ว่ากินเงินเดือนเดือนละพันหรือเดือนละหมื่น แล้วคุณจะขอ100 ล้านจักรวาลก็งงค่ะว่าไม่รู้จะหามาให้คุณได้อย่างไร หรือคุณ